โอ๊ยออกไปออกไป
ทำไมไปไล่เขาอย่างนั้นล่ะคะ
ไม่ได้หรอกค่ะฉันให้เขาเข้ามาไม่ได้
อ่ะนี่เงินเอาไปซื้อข้าวที่อื่นนะที่นี่เขาไม่ต้อนรับคนแบบพี่
ฮัลโหลครับป๊า ผมโตแล้วนะ ผมจัดการเองได้ ครับ โอเคครับ ไว้คุยกันนะป๊า
ร้านตั้งใหญ่ ทำไมไม่มีน้ำเย็นมาบริการลูกค้า ฉันไม่ชอบที่เธอใส่น้ำแข็งมาแบบนี้สะอาดหรือเปล่าก็ไม่รู้
ขอโทษด้วยนะคะเดี๋ยวฉันรีบไปซื้อน้ำเย็นร้านข้างๆมาให้เลยค่ะ
ไม่ต้อง เธอรีบไปทำอาหารเถอะ ฉันขี้เกียจจะรอนาน
ขอโทษนะคะเดี๋ยวจะรีบเร่งให้เลยค่ะขอโทษจริงๆนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณลูกค้าหาที่นั่งก่อนนะคะเดี๋ยวจะเอาเมนูมาให้ เมนูได้แล้วค่ะ
ขอบคุณครับ ร้านตั้งใหญ่ นี่คุณดูแลร้านคนเดียวเหรอครับ
ใช่ค่ะตอนนี้ฉันต้องดูแลร้านคนเดียวเพราะลูกน้องเพิ่งลาออกไป
อ๋อครับ งั้นผมขอสั่งเลยแล้วกัน เอาเป็น พริกแกงกุ้งไข่ดาวครับ
ได้ค่ะรอสักครู่นะคะเดี๋ยวฉันไปเอาน้ำมาเสิร์ฟให้ก่อน
ครับ คุณครับ เดี๋ยวคุณไปดูแลลูกค้าฝั่งนู้นเถอะ เดี๋ยวผมไปตักน้ำเอง
ได้ค่ะต้องขอโทษด้วยนะคะที่บริการได้ไม่เต็มที่
ไม่เป็นไรครับ ผมเข้าใจ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ร้านคุณเยอะไหมครับ
ก็พอมีบ้างค่ะวันนี้รับอะไรดีคะผัดพริกแกงเหมือนเดิมไหม
ก็ดีนะครับ งั้นผมเอาเหมือนเดิม ว่าแต่คุณไม่หาผู้ช่วยมาช่วยเหรอครับ
รอสักครู่นะคะ ฉันบอกแล้วไงว่ามาไม่ได้
หิว หิวข้าว
บอกแล้วไงว่าไม่ได้ออกไปเลย
ให้เขาเข้ามาก็ได้ครับ เดี๋ยวผมเลี้ยงเอง
อย่าดีกว่าค่ะเดี๋ยวฉันจัดการเอง
ข้าวผัด อยากกินข้าวผัด
พี่หลงบอกว่าไม่ได้ไงออกไปเลย
ขอโทษนะครับ งั้นผมไม่ทานที่นี่แล้วครับ ขอสั่งเป็นกลับบ้านแทน
ค่ะ งั้นเดี๋ยวรอสักครู่นะคะเดี๋ยวฉันไปทำมาให้ ออกไปได้แล้ว ได้แล้วค่ะ
ผมสแกนจ่ายเรียบร้อยแล้วนะครับ
ขอบคุณค่ะ
หิวข้าวใช่ไหม อ่ะ นี่ข้าว
กินกินกินเอาเอาเอา
กินเยอะๆนะ กินให้หมดเลย
เผ็ด ไม่ใช่ข้าวผัด ไม่เอาไม่เอา
ลองกินดูก่อน ไม่เผ็ดหรอก อร่อย อร่อย อร่อย
อร่อย อร่อย อร่อย
โอ๊ย
หิวหิวข้าว
พี่ออกไปได้แล้ว
เข้าไปกินข้าวหน่อย
ไม่มีข้าว
ข้าวผัดอยากกินข้าวผัด
ไม่มีพี่กลับไปเถอะ
อยากกินข้าวผัดได้
นี่คุณเป็นคนยังไงกันแน่นะคุณฟ้า ผมขอสแกนจ่ายนะครับ เท่าไหร่ครับ
เอ่อ ยี่สิบห้าบาทค่ะ
คิดราคาผิดหรือเปล่าครับ
ก็ไม่นี่คะ
ครับ
เชิญนั่งก่อนค่ะบอส ปกติบอสชอบทานผัดพริกแกงเหรอคะ เดี๋ยวหนูจะลองสั่งบ้าง
มาแล้วค่ะ
หิวข้าว หิว
ฉันบอกว่าไม่ต้องมาแล้วไง
หิว หิวข้าว
โอ๊ย ออกไป ออกไป
หิวข้าว
ทำไมไปไล่เขาอย่างนั้นล่ะคะ
เออ คือฉันไม่อยากให้เขาเข้ามาวุ่นวายในร้านนะคะ
นี่คุณกลัวเขาไม่มีเงินจ่ายสินะ ให้เขาไปกินในร้านเถอะ เขาน่าสงสารจะตาย เดี๋ยวฉันจ่ายให้
ไม่ได้หรอกค่ะ ฉันให้เขาเข้ามาไม่ได้
เขาก็เป็นคนเหมือนคุณนะคะ ทำไมคุณถึงเลือกปฏิบัติด้วย เพียงแค่เขาดูสกปรกนั้นหรอ
ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ แต่ว่าฉันจำเป็นต้องทำแบบนี้จริงๆ
อ่ะ นี่เงินเอาไปซื้อข้าวที่อื่นนะ ที่นี่เขาไม่ต้อนรับคนแบบพี่
ครับผม ตกลงเป็นสิ้นเดือนนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมให้เลขาผมจัดการให้นะครับ ครับ โอเคครับ
อ่ะ ข้าวผัดของโปรดพี่ กินเลย ฉันบอกพี่แล้วใช่ไหมว่าอย่ามาที่ร้านตอนกลางวัน แล้วก็ชอบจังเลยนะมากินข้าวข้างหลังเนี่ย เข้าไปข้างในเร็วๆ
อร่อยอร่อย
อืมอืม
อร่อย
พี่หลงเข้าใจใช่ไหมมาตอนกลางวันมันอันตราย
ใช่ อันตราย ไม่มาไม่มา
เฮ้ย ไม่รู้ว่าฉันต้องมานั่งพูดแบบนี้ไปถึงเมื่อไหร่ พูดไปพี่ก็ไม่เข้าใจ
แล้วทำไมถึงไม่ให้เขาเข้ามาตอนกลางวันล่ะครับ
นี่คุณ คุณมาทำไมเย็นขนาดนี้ร้านปิดแล้วนะคะ ฉันเอาข้าวให้พี่หลงตอนเย็นทุกวันแหละถ้ามาตอนกลางวันน่ะลูกค้าคงไม่ชอบ ฉันไม่รู้หรอกนะคะว่าเขาเป็นใครแต่เขาก็มาตั้งแต่วันแรกที่ฉันเปิดร้านเลย
คุณกิตลูกเจ้าของตึกร้านเราอ่ะเขาหล่อเนอะพี่
แหมชอบเขาแล้วสิงั้นเดี๋ยวรอเจอเขาได้เลย
ตื่นเต้นเนาะพี่ฟ้าเปิดร้านวันแรกอ่ะใครจะมาเป็นลูกค้าคนแรกเนาะ
นั่นสิพี่ก็ลุ้นเหมือนกัน
เฮ้ย นี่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 หยุดเลยนะอีลูกค้าคนแรกก็เป็นแบบนี้เลยเหรอออกไปเลยไป
หิว หิวข้าว
ที่นี่ไม่มีข้าวให้แกกินหรอกออกไปเลยไป ออกไปไปออกไปเลยนะไป
อย่าไปไล่เขาแบบนั้นสิ
พี่ฟ้าจะปล่อยให้มาเพ่นพ่านแถวนี้เหรอเดี๋ยวลูกค้าก็หนีหมดหรอก
เดี๋ยวพี่เข้าไปนั่งรอตรงนู้นนะอยากกินอะไรเดี๋ยวฉันเอามาให้
ข้าว ข้าว ข้าว
รีบกินแล้วก็รีบออกไปเลยนะ ฉันเบื่อขี้หน้าแกจะแย่อยู่แล้วมากินข้าวอยู่ได้ทุกวี่ทุกวัน พี่ฟ้านะพี่ฟ้า คิดยังไงให้ข้าวคนบ้ากินอยู่ได้
เอาน่ะปีใหม่ เขากินเสร็จ เดี๋ยวเขาก็ออกไป
สวัสดีค่ะคุณกีดวันนี้รับเมนูอะไรดีคะ เอาเหมือนเดิมหรือเปล่า
นี่มันอะไรกัน ทำไมถึงปล่อยให้คนสกปรกเข้ามาในร้านได้ แถมยังมานั่งที่ประจำของฉันอีก รีบไล่มันออกไปเลยนะ
นี่แกออกไปจากร้านได้แล้ว ฉันไม่ให้แกกินข้าวที่นี่แล้ว แก ออกไปเดี๋ยวนี้เลย ออกมา อี ออกมา
หยุดได้แล้วปีใหม่ ปีใหม่
เฮ้ยอะไรวะ แค่นี้ลากมันออกไปไม่ได้หรือไง หลีกไปเดี๋ยวฉันจัดการเอง หลบไปมานี่ดิหวยออกไปไง อะไรวะไอ้บ้านี่พูดดีๆไม่รู้เรื่อง
เฮ้ย ทำไมคุณกิตทำแบบนี้ล่ะคะ
นี่คุณเจ้าของร้านปล่อยให้สกปรกนี้เข้ามาในร้านได้ไง
แต่เขาไม่ได้วุ่นวายกับใครเลยนะคะ
คุณรีบไล่มันออกไปซะ และอย่าให้เห็นว่าคุณเอามันมาที่นี่อีก ไม่อย่างนั้นผมจะบอกให้แม่ยกเลิกสัญญาเช่าของคุณ
นี่แหละค่ะ เหตุผลที่ฉันไม่อยากให้เขาเข้ามาตอนมีลูกค้า
ก็ว่าอยู่ครับ วันนั้นผมเอาข้าวไปให้เขาดูทำท่ากลัวๆ คงมีคนอื่นเข้าไปทำร้ายเขา
ฉันว่าอยู่แล้ว คุณต้องเอาข้าวไปให้เขาแน่ๆ
ทำไมคุณถึงรู้ล่ะครับ
ฉันดูออกค่ะ
อย่างนี้นี่เอง คุณถึงลดราคาให้ผม เออ ว่าแต่ผู้ช่วยที่คุณเล่าอ่ะ เขาไปไหนล่ะครับ
อ๋อ เขาเพิ่งลาออกไปเมื่อเดือนก่อนค่ะ ตอนที่รู้ว่าฉันกำลังจะปิดร้านเร็วๆนี้
ยังไงล่ะครับ
สิ้นเดือนนี้ฉันจะย้ายออกแล้วค่ะ เพราะเจ้าของตึกเขาจะขายให้กับนักลงทุนคนอื่น เห็นว่าจะเปิดร้านสะดวกซื้อ
งั้นเหรอครับ แล้วคุณคิดจะทำยังไงต่อ
ที่จริงฉันก็ไม่อยากย้ายหรอกนะคะ เพราะว่าอยู่ที่นี่มันก็ตั้งนานแล้ว แต่เจ้าของตึกเขาบีบ เพิ่มค่าเช่าเป็นหลายเท่าตัวเลย ฉันพยายามยื้อแล้ว ถึงขนาดต้องเอาของบางชิ้นในร้านไปขาย เพื่อเอาเงินมาหมุน
สวัสดีครับ เดี๋ยวผมขอเข้าไปเช็คสภาพของร้านหน่อยนะครับ
อ๋อ ทีมช่างใช่ไหมคะ แต่ว่าฉันยังเก็บของบางส่วนไม่เรียบร้อยเลยค่ะ
ไม่เป็นไรครับ ผมมาเช็คบางส่วนข้างในก่อนครับ
คุณฟ้าคะ
ที่แท้เป็นเจ้านายคุณนี่เองที่มาซื้อตึกไป
ใช่ค่ะ เป็นเจ้านายฉันเอง เขาซื้อตึกนี้ไว้ แต่เขาไม่ชอบทำเลที่นี่อ่ะ เลยจะปล่อยให้เช่า คุณฟ้าสนใจไหมคะ
หมายความว่าจะไม่ทำร้านสะดวกซื้อแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ ถ้าคุณฟ้าสนใจจะเช่าต่อดูสัญญาก่อนได้นะคะ
สัญญาปีต่อปี ค่ามัดจำ ข้าวผัดพริกแกงกุ้ง ทุกครั้งที่มาทาน ค่าเช่ารายเดือน อาหารสามมื้อของพี่หลง
ค่าเช่าของเราแพงไปหรือเปล่าครับ
คุณไอซ์มาตรวจงานเหรอคะ พอดีว่าช่างอยู่ด้านในแล้วค่ะ
นี่คุณสองคน
ผมขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะครับ ผมชื่อไอซ์ เป็นคนที่มาซื้อตึกนี้เอง อย่าเพิ่งตกใจสิครับ ที่ผมมาร้านคุณบ่อยๆอ่ะ เพราะผมต้องมาสำรวจพื้นที่ด้วยตัวเอง ผมถึงได้รู้ความเป็นไปของที่นี่ทั้งหมด ตอนแรกผมก็ดีใจนะครับ ที่ได้ซื้อตึกที่นี่ เพราะผมหมั่นไส้คุณ ที่คุณใจร้ายกับพี่หลง
พวกเราเข้าใจคุณฟ้าผิดเองละค่ะ เพราะฉันคิดว่าคุณฟ้าอยากย้ายออกตั้งแต่ทีแรกอยู่แล้ว เจ้าของตึกเนี้ยเขาให้ข้อมูลฉันมาแบบนี้
พอพวกผมได้รู้ความจริงอ่ะ ผมก็เลยคิดว่าคุณควรอยู่ที่นี่ต่อครับ
ยังไงดีคะคุณฟ้า สนใจจะเซ็นสัญญาต่อไหม คุณไอซ์อ่ะเข้าคนมารีโนเวทร้านให้คุณด้วยนะคะ
ตกลงค่ะ ข้อเสนอดีๆแบบนี้ฉันจะไม่รับได้ยังไง
ข้อเสนอดีๆสำหรับคนดีๆอย่างคุณไงครับคุณฟ้า
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณคุณทั้งสองคนมาก
พาลูกค้าประจำมาส่งครับ
หอม หอม หอมแป้ง
อ้าวพี่หลงมาแล้วเหรอ นบออกมารับพี่หลงหน่อย
ครับพี่
ฟ้าฟ้าหอม หอมแป้ง
มานี่เลยพี่หลง ทาแต่แป้งน้ำไม่อาบมากี่วันแล้วเนี่ยไป
แป้งแป้งหอม
ไปอาบน้ำ ไปพี่หลงไปอาบน้ำพี่
ขอบคุณมากนะคะคุณไอซ์ ฉันไม่รู้จะตอบแทนคุณยังไงดี ส่วนค่ามัดจำ เอ่อ ข้าวผัดพริกแกง ถ้าคุณเบื่อเปลี่ยนเมนูบ้างก็ได้นะคะ
ไม่เบื่อหรอกครับ ฝีมือฟ้า ผมจะมากินทุกวันเลย
ได้สิคะ รอสักครู่นะ เดี๋ยวฉันไปทำมาให้
แต่มื้อเนี้ยผมขอพิเศษได้ไหมครับ
พิเศษใส่ไข่เหรอคะ
พิเศษใส่ใจต่างหากล่ะครับ ขอรอยยิ้มของเจ้าของร้านด้วยนะ